บัดนี้วันที่2เมษายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่9 0ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาาสุนันตุสักขะโมขะทางสักเคกาเมจรูปเปทีสิขาตระ,ะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะกาเมตรุวนาคะหาเนเคหะวัตุมีเคเตภุมาจยันตุเทวาชาลธละวิสเมยักขะคันทพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรละวจัจนาง สาธวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรยัมัทันตาธรรมสวรากาโรยัมัทันตาธรรมสวนากาโรยามัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังขังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสมาสัมพุโทโธพคกวาพุธทธังพคกวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพักวตาธโมธมังนัมสามิสุปฏิปโนพักวะโตสาวกสังโคสังคังนามามิ บทที่4บ,บทสวดนามการสิทธิคาฐานโมตัสสะภะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสานาคมนปาทะพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยมปิพุทธังสารนังขจามิทุติยมปิธรรมังสารนังขจามิทุติยมปิสังขังสารนังขจามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังคฉามิตติยัมปิธรรมังสารนังคฉามิตาติยามปิสังขังสารนังคฉามิบทที่หกบทสวดสัจจคิยาคาถานติเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวลังเอเตนะสัจเจวเชนะโสธีเมโหตุสัพพทานติเมสารนังอัญงธรรมโโมเมสารนังวลังเอเตนะสัจเจวเชนะโสธีเมโหตุสัพพทา นัติเมสรนังอันยังสังโฆเมสระนังวลังเอเตนะสัจยาวเชนะโสตีเมโหตุสัพพทาบทที่7พุทธานุสติอิติปิโสพะคขวาอรังสัมาสมุทโธวิชาจรรณ์สำปนโนสุขโตโลกวิถูอนุตโตโลปุริสธรรมสารติสัตถาเทวานุสสานังพุทโภพคขวาติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตพะคขวตาธรรมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปจัตตังเวทิตพโพวินยูหิต บทที่9้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสสะปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีคะระเนโยอนุตตรังปุญญกเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตรนสูตร <c oughs> ยานีทาภูตานิสมาคาตานิภุม,มานิวายานิวะอันตลิเควิอันตะลิเขสัพเพวภูตาสุมนาพวันตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสาเมีทะสัพเพเมตังกรโธถะมนุสิยาปชายะจัธิวาจรัตโตจะหารันติเยพระริงตสมาหิเนลัคต,อตาอัปมตายังกิจจิวิตังอิทาวาหุลังวาสัพเเคสุวายัางรัตนังปนิตัง นโนสะมังอธิตถาคเตนณอีธรรมปิพุทเทรตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยัตชะขาสกยามุนีสะมาหิโตนะเตนะธรรมเณสมติกิจิอีธรรมปิธรรมเณระตนังปนีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุยำพุทธเสถโธปริวันณีสุจิงสมาธินามานตาริกัญยะมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิทัมเมรัตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทกคิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาภะลานิอิทัมปีสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตามณสาทันเหณะนิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิป,ต,ปตาอมตังวิไคหะรัตฐามุธานิพุติงพุชะปานา อธัมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุยาติถิท่าคีโรปทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตพิอสัมปกรรมปิโยตาทูปะมังสับลุสังวฐามิโยอริยสัจจานิอเวจ่าปสติอิทัมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติพุทธปมัตตา นเตภวังอัฏฐาม,ามาที่ยันติอิธัมปิสังเครตะตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุสหวส,สัทสนสัมปทายะตยสุธรรมาชะหิตาพวันติสักยัติฐิวิจิกิจิตันจะศีละพะตังวาปิยทะทติกินจิจะตุหะปายิหิจะวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอภะโภกาตุงอิธรรมปิสังเครตะตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกาม,มังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตาสาวาอาภาพโพโสตสะปฏิชาทายะอาภาพตาปฏิอาภาพตาทิฐะปทัาสาอุตตาอีทมปิสังเครตะนานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวนปะภุมเพยยถาภุสิตัะเคคิมหานามาเสปธรรมวสมิงคิมเหตถูปมังธรมรมะรังอเทสยินิพานะคามิงปรมังหิตายะ อีธรรมปีพุทธะตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวโรวัลยูวะรโทวะลาฮโลอนุตโรธรรมะวรังอเทสยิอีธรรมปีพุทธะตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานังนวังนติสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอาวิรุณหิชนทานิพันติทีรายถายมปฏิโปอิธรรมปีสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ ยานิท่าูตานิสมาฆตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเถขตาถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัติโหตุยานิท่าูตานิสมาฆตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเถขตาถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธรรมังนมัสสามะสุวัติโหตุยานิท่าปูตานิสมาฆตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเถขตถาคตัง เทวมนุษย์ภูชิตังสังขังนมัสสามะสุวัติโหตุบทที่11อาตาณติยปริตตบทย่อสัพพโรคะมินิมุโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชนุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีชายุโกภวะอภิวาทนศสีลิสนิจังุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัตพันติอายุวันโนสุขังภะหลัง บทที่12อธิตตปริยยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมาหยังพักวาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตทิงพิขุสาเสนะตตโคพักขวาพิขัวมันเตสิสัพพังพิขเวอธิตังกินจะพิขเวสัพพังอธิตังจักขุงพิขเวอธิตังรูปาธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโตริโตยมปิทางจักขุสัมผัสัปจะยาุปัจติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามปิอธิตังเกนะ อทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรลามรณะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวัฏามิโสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมพัสโสทิโตยมปิทางโสตสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทิอตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอทิตังอธทิตังราคะคินาโทสักคินามโหหคินาอทิตตังชาติยา ชราบรณเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิคานังอธิตังคันธาทิตาคานวิญญาณังอธิตังคานะสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสปัจจยาปัจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคคีนาโทสักคีนาโมหคีนาอธิตังชาติยาชราบรณเนนโสเกหิปลิเทเวหิทุกเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิ ชีวะหาอธิตารสาทธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหาสัมผัสโสทิโตยมปิทางชีวะหาสัมผัสสัพจยาปัจติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมเปีอทิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหกขีนาอธิตังชาติยาชะรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิกายโยทิโตปุถภพาทิตากายยวิญญาณังอธิตังกายะสัมผัสโสทิโต ยำปิทางกายสัมผัสสัพจัญญาปัจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคขินาโทสะขนาโมหคขนาอธิตังชาติยาชลามรเนนะโศเกหิปริเทเวหิทุเขหิทมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิมะโนทิโตธรรมอทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสทิโตยำปิทางมโนสัมผัสสัพจัญาปัจติเวทิิตังสุขังวา ทุขขังวาทุกขมะสุขขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาอธิตังชาติยาชาามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุขเขหิโทมนาเสิหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวโกจกขุสมิงปินิพินนติรูเปสุปินิพินนติจกขุวิญญาณนปินิพินนติจกขุสัมผัสเสปินิพินนติยำปิทางจกขุสัมผัสัพจยาปัจติเวทะยตังสุขังวา ทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินติโสตัสมิงปินิพินติสัตเทสุปินิพินติโสตวิญญาณนปินิพินติโสตสัมผัสเสปินิพินติยาปิทางโสตสัมผัสสัพจยาปัจจิตเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินติคานัสมิงปินิพินติคานเทสุปินิพินติคานวิญญาณนปินิพินติคานสัมผัสเสปินิพินติยาปิทางคานสัมผัสสัพจยา อุปัชติเวทีต so, ังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชีวหายปินิพินทติลัเสสุตินิพินทติชีวหาวิญญาณนปินิพินทติชีวหาสัมผัสเสตินิพินทติยำปิทางชีวหาสัมผัสสัพจยาวปัชติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายะสมิงปินิพินทติโปทพเพสุปินิพินทติกายะวิญญาณนปินิพินทติ กายสัมผัสเสปินิปินทติยามปิทางกายสัมผัสปัจจยาปัจชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตสมิงปินิปินทติมโนสมิงปินิปินทติทมเมสุปินิปินทติมโนวิญญาณนปินิปินทติมโนสัมผัสเสปินิปินทติยามปิทางมโนสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขะมะสุขังวาตสมิงปินิปินทติ นิพพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตะมตะมีติยานังโหติขีนาชาติภูสิตังพรหมจริยังกตังกัลรนิยังนาปรังอิตาญาติปชานาติติอิทัมาโวจะภควะอัตตมนาเตภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปะนะเวยาการณาสมิง밍พญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ บทที่13อนัตตลัคนาสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคาทายยตตะโคพระขวาราจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิกรูปังภิกขเวอนัตารูปัญจะหิทางภิกขเวอัตฐาอภวิสัตนิยิทางรูปังอาภาทายะสังวัตเตยะรภเพทะจะรูปเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสิติยสมาจะโคภิกขเว รูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาธายสังวัตตินจะรับปฏิรูปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะอิ่ทางพิขเวอัตตาห้อยวิสระในยิทางเวทนาอาพาธายสังวัตเตยะรับเพถะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจะโผพิกเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาธายสังวัตตินจะรับปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังพิกเวอัตตาอภิสัตนนทางสังขารละสัญญาอาภาทายสังวัตเตยละรเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยะสมาจะโคพิกเวสัญญาอนัตตาสัญญาตสมาสัญญาอาภาทายสังวัตตินัจลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจัหิทางพิกเวอัตาพระวิสังสุนยิทาังสังขาราอาภาทายสังวัตเตยุงรับเพถาจกสังขารเรสุเอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจัโคพิกเวสังขาราอนัตตาตัตสมาสังขาราอาภาธายสังวัตันตินัจลัพติสังขารเรสุเอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณััจหิทางพิกเวอัตาพระวิสังสุยิทาัง วิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทาจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยะสมาจะโคภิขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินะจะละพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมณัสะภิคเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมันตะถาพิขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจจพันเตยปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามะธรรมังการังนุตังสมนุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมันตะถาพิขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจจพันเตยปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเต ยาปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกาลังนุตังสัมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมณนะพิขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยาปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังการังนุตังสัมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมณัตะพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังการลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตัสสมาติหะพิกเวยังกินจิรูปังอติตานัคตะปจุปันังอาชตังวาพิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวายีนางวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโซหามัสมิณเมโซอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมมปปัญญายะทัตตพังยากาจิเวทนาอตตตานักตะปจุปันาชตาวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโซหามัสมิณเมโซอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมมปปัญญายะทัตตพังยากาจิสัญญาอตตตานักตะปจุปปนาชตาวา มหิทาวาโอราลิกาวาสุข at ุมาวาฮีนาวาปณิตาวายะทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนสหฮมัสสมิณะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตพังเยเกติสังขาราอติตาหนักตาปุจปนาชตาวาพะหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณิตาวายทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนสหฮมัสสมิณะณะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตัง สมัปัญญายะทัตพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานะฮะตัจปุจปานังอัชตังวาพิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโซหะมัสมิณเมโซอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสมัปัญญายะทัตพังเอวังปัสสังพิกเวสุตตวาอริยสาวโกรูปสัมิงปินิปินติเวทนายปินิปินติสัญญายปินิปินติ สังขารสุปิน nah ิปินติวิญญาณสมมิงปินิปินนตินิปินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพลรมมะจริยางกตังกัลรณียังนาปรังอิตตายาติปชานาติติอิทัมโวจะพระควาอัตตมนาปจัววคยาภิกขุพระควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจัปณะเวยากรณสมิงพัญญามานีปจัววคยานังภิกขุนังอนุปปาทายะ อาสเวหิจิตานิวิมุติงิสูติ